<laughs> สวัสดีครับ สบายใจเลย ดู เย็นเจี๊ยบ <laughs> ดีครับ อืม จนผมถ่ายน้ำมันจะหมดแล้วเนี่ย มันยังนอนอยู่เลยอ่ะ <laughs> หน้าย่นเลยครับ <laughs> ครับ ที่นี่มันเย็นไง ต้นไม้มันเยอะ แต่หน้าร้อนร้อนมากนะ ที่นี่ <laughs> ต้องย้ายมาเหรอ โกนด้วย เดี๋ยวจะหาว่าขี้โม้ นอนโกนด้วย ฮึอะฮึอะเลยนะ ครับผมร่มรื่นดีครับ ต้นไม้มันเยอะ แล้วลมมันพัด ด้วยไง <laughs> ใช่ครับ ตากถ้าถ้าหน้าร้อนนี่ร้อนมาก <laughs> เราได้ยินเสียงสตาร์ทรถไม่ได้หรอกเนี่ย สะดุ้งหวดเลยเนี่ย เห็นนอนหลับอย่างเงี้ยแหละ สบายจัดอะไจแอนท์อะ แต่ยังไม่กินอาหารเลยเนี่ย โอ้ เมื่อคืนฝนตกเหรอ อืม เหมือนหมีพูเลยเหรอ <laughs> ไม่จริงหรอก มันอาจจะโชคร้ายก็ได้ ใช่ครับ แต่หน้าร้อนมันอยู่งี้ไม่ได้นะ มันร้อน ตากร้อนจริงๆ ไม่ได้ร้อนธรรมดา แมงวันตอมแล้วขึ้นอืดแล้วมั้งเนี่ย ว่าจะกลับวันนี้ครับไปซ่อมไอ้นี่ก่อน ถังน้ำมันก่อน ดูดิ เติมน้ำมันมาเนี่ย วิ่งถึงกรุงเทพได้เลยอะ หมดละ ถ้วยสุดท้ายละ แม่ดันรั่วซะได้ อุ้ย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 มีอาการ มีอาการ ขยับเหลือบตาดูแล้ว หน้าหมาจริงๆเลย แจน โอ้ย เดี๋ยว ไม่ว่ากันนะ พามุดเนี่ย น้ำมันยังไม่หมดเลย ถอยไม่อีกคงจะหมดแล้วมั้ง โอ้ย ดูแล้วกัน เป็นกำลังเข้าหมาเลยอะ โอ้ย อ๋อฝาไปไหนวะเนี่ย ปิดไว้ก่อนระเหยหมด ดูนอนหน้าย่นเลย <laughs> ครับ ถ้าสตาร์ทรถนี่ลุกพรวดเลยนะ เชื่อไหมอะ <laughs> โอ้ย <laughs> ครับเด็กแอบมองด้วย เดี๋ยวดูนะ อันแน่อันแน่มีมีมีขยับตา มีขยับหางตา อันแน่ ไปนะ <laughs> ไม่ได้ไปไหนถอยรถเฉยๆ ถอยน้ำมันออกเฉยๆดูมอง อยู่นี่แหละ ถอยเฉยๆ ถอยลงเนินเฉยๆ อีเด็กบ้า เออกินได้แล้วครับอาหารน่ะ แกล้งมันนี่แหละไม่แกล้งมันไปแกล้งใครแล้ว แกล้งคนเดี๋ยวก็ ทะเลาะกันตายเลย เออกินเยอะๆคนกินมั่งหมากินมั่ง อ้าว อ่ะให้เรียบร้อย อย่าให้เหลือ เมื่อวานไม่กินอ่ะ เออ กินซะไม่ไปไหนหรอก <laughs> ครับ แบ่งๆกัน ชอบกางเกง <laughs> แต่งตัวสุภาพบ้างไม่สุภาพบ้างก็อย่าว่ากันนะครับ <laughs> ผมก็เป็นอย่างนี้แหละ จะมา แอปเก๊กหล่อคงไม่ใช่เรื่องนะไม่ ไม่ใช่แนว ถ้ามาหยิบมาดู <laughs> ไม่แจ้งเตือนเลย ทำไงกดติดดาวไว้ดิ กดติดดาวไว้ ครับ ต้องเอาที่สบายใจอยู่แล้วครับ <laughs> ไม่งั้นไม่มีความสุขหรอกครับ โอ้ย ครับ ห้ามถอดอ่ะ <laughs> ถอดได้เลยนะถอดในห้องไงไม่ถอดอะไรเงี้ย ครับ อยู่บ้านก็ต้องประมาณนี้แหละ สบายๆครับ <laughs> จะไปมัวโอ้โหซับยีนอยู่ไม่ไม่ใช่เรื่องนะ ซับยีนแต่งหน้าโอ้โหคนละเรื่องแล้ว อืม ระแวงกลัวโดนทิ้งมัน ก็คิดดูเลยผมไปเอา <laughs> เอาน้ำมันใส่ถังอะเยอะไหมอะ อะไรของมึงวัด ฮะแหมทำเป็นงง อยู่จังหวัดตากครับ แมงวันแมงวัน ผมมีพี่น้องสามคนครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ <laughs> พี่น้องหลายคนครับ พี่น้องผมเยอะครับ มีพี่สาวคนโตครับ อยู่กับพ่อที่อ่างทอง อยู่กับแม่ใหญ่ที่อ่างทอง พี่สาวคนรอง อยู่ กรุงเทพ ส่วนพี่ชาย อยู่ กรุงเทพ <laughs> ลองใครออกอ่ะ ใครออกก็ตีหวยเลย อ่า น้องผมอยู่ระยองครับ น้องวัด น้องวัด ลูกเหรอ โอ้โห ลูกผมหลายคนเลย อะ ถามอย่างนี้ <laughs> ไม่ครับ กินอาหารด้วยครับ มันชอบกินนม กินทีสองสามกล่อง ฮะ แฟนผมก็อยู่ในเนี่ยในมือถือเนี่ยเยอะแยะไปหมดเนี่ย ก็เนี่ยแม่แอนเนี่ยเต็มไปหมดเนี่ยร้อย ร้อยสี่คนเนี่ย แม่แอนทั้งนั้นเนี่ย ใช่ครับแม่ยายผมเยอะ <laughs> อย่าถามถึงแม่ผมนะ <laughs> แม่แม่ยายแม่ยายผมเยอะ มีชีวิตอยู่มั่งเสียชีวิตไปแล้วมั่งก็มี ทำไมอะลูกเอ้ย เลียจานกระพือเลยเหรอ เอ้า เดี๋ยวอัดนมไปกล่องเพราะว่าเมื่อวานมันไม่ได้กิน อาหาร ชดเชยชดเชย อืม อ้าว ซัดให้เปรมไปเลย อย่าให้เหลือนะ บอกไว้ก่อนนะ สงสารคนให้ค่าอาหารค่านมมานะ <laughs> ตามตาม <laughs> พูดไม่รู้เรื่องนี้โบกเลยนะ นะครับน้ารอน้ารออยู่กับลากไส้กับเดวิล ชื่ออะไรครับ เดี๋ยวใครเนี่ย อ๋อ ชื่ออะไรพี่ ฮะ <laughs> ชื่ออะไรพี่ชาติ นี่ก็พี่ผมครับเนี่ย <laughs> พี่ชาติเนี่ย <laughs> ดีครับผมชอบ แม่แม่ยายเยอะๆดีครับ แฟนคลับเยอะๆ <laughs> แม่ยายเยอะๆดีครับผมชอบ อย่าทะเลาะกันอย่างเดียวก็พอละ <laughs> ดูย้อนหลังตลอด <laughs> ก็มันไม่ใช่กดติดดาวเด้เออ แสดงว่าในเฟซเพื่อนเยอะแน่เลย ฮะรอรอได้พี่มาแหละ <laughs> อ้าว <laughs> น้องปอยน้องปอย คิดถึงลากไส้เหรอ ลากไส้มันดื้อ โอ้สาธุขอขออย่างเดียวไม่ทะเลาะกันเนี่ย ไม่ทะเลาะกันไม่ว่าแล้วก็อีกอย่าง ไม่ใช่มางองแงกับผมปวดหัว <laughs> ผมก็เดินหนีหมดอะ ผมไม่ชอบ โอ้ยผมก็หน้าเหมือนเดิมนี่แหละ <laughs> นั่นแน่นั่นแน่ <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว <laughs> ไจแอนท์มันหน้าแก่ดูดิน่ะ อุ้ยมีเลอด้วย <laughs> ไจแอนท์มีเลอด้วย พี่มันยังไม่ได้มาเล่นกับมันเลยเนี่ย พี่ชาติเขาก็แบบนี้แหละ เอ้า เนี่ยอีกสิบกว่าเม็ดเนี่ยไม่กินให้หมดอ่ะ ฮะ กินให้หมด ทำไมจุกนมมั้งไง ปกติเวลานี้ไจแอนจะ เข้าห้องแอร์แล้วไปไหนล่ะ <laughs> ไปไม่ได้ มีลูกหลายคนแล้วครับ แอนไม่ เดี๋ยวเถอะนะ ไม่ อย่าขุดเดี๋ยวเล็บหาย จะนอนก็นอนดีๆ ครับ <laughs> คิดถึงครับ <laughs> คิดถึงครับคิดถึง <laughs> กินข้าวเที่ยงก็ย่างก๊อฟ <laughs> ที่ไหนร้อนครับที่ตากยังไม่ร้อนเลยเที่ยงแล้วเนี่ย แดกเสร็จแล้วนอนเลย ดูนอนกวนส้นตีนด้วย นอนเอียงหูฟังด้วยนะ อ๋อชุดนอนนะ <laughs> กรุงเทพร้อนมากเลยเหรออืม ใช่ครับเหมาะกับหมาทุกสายพันธุ์ครับหมาเล็กก็กินได้ครับ ยี่ห้อ เอฟ วัน มันจะมีหลายสูตรอะ ราคาก็ไม่ไม่สูงมาก แล้วก็ยี่ห้อ ดีด็อก ดีด็อก กำลังผลิตอยู่ เพิ่ม ตอนนี้พี่ต้นกำลังดำเนินเรื่องอยู่ อืม พวกขี้เสือกก็จะเป็นอย่างเงี้ยเอียงหูฟังชาวบ้านเขา <laughs> ฟังว่าเขาจะนินทาอะไรหรือเปล่านะ นะ แอนไม่ เดี๋ยวไปเอากระดูกงัวไหมแทะแล้วไม่แทะนะจะกระทืบไปนะ ยังอีก เออดมได้เหม็นว่าขี้ปากตัวเองอ่ะ <laughs> กลับบ้านเมื่อไหร่ <laughs> โอ้เวียนหัวอ๋อหยุดแกว่งอ่ะ <laughs> ก็ เอาเดี๋ยวผมตั้งไว้ให้แล้วกันแล้วผมจะคุยไปด้วยอืม อ่ะ โอเคไหม อ่ะ สบายใจไหม สระบุรีก็ร้อนเหรอตากลมพัดเย็นสบายเลยเนี่ย สามารถหลับได้ทั้งวันนะ แต่เมื่อก่อนร้อนนะมันไม่มีต้นไม้บ้าน ที่บ้านไม่มีต้นไม้ อยู่ใกล้โรงฆ่าสัตว์ด้วย เดี๋ยวไปเอากระดูกขามาให้มันแทะ ผมเอามาประจำอะ กระดูกขามั่งหนังวัวมั่ง แทะไม้ครับปล่อยมัน <laughs> เขาร้อนกันทั้งนั้นนะ ดีด็อกแพงไหมเหรอ ดีด็อกไม่แพงครับ ราคาทั่วไปนี่แหละครับ เดี๋ยวนะครับ ตอบกลับกัน นี่เลยครับ ถามพี่รูปหล่อนี่เลยครับราคาดีด็อกอะครับ อืม โอ้ยเดี๋ยวผมเลื่อนเลื่อนเลื่อนคอมเมนต์ก่อนเลื่อนไม่ทันอ่านไม่ทัน โอ้ยเดี๋ยว อืม อ่ะ เออน่ะแทะเข้าไป ขัดฟันไปในตัว หมาแทะไม้มันจะดีอย่างครับ มันจะไม่มีหินปูน พัทยาร้อนโคตรเหรอโดดน้ำทะเลเลยครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนไปอยู่แล้ว ผมยังอยากไปเลยพัทยา วันนั้นไปทำธุระก็ไม่ได้ไปเล่นน้ำเลย ผมยังไม่เคยทานเลยครับดีด็อกอะ <laughs> ตอบไม่ได้ว่า อร่อยไหม <laughs> อยากได้ใครเป็นผัว โอ้โหหนาวมาก ใช่ครับโควิดคนไม่ไปเที่ยว ไม่เป็นไร อย่างนี้ก็ได้ ผมรอน้ำมันมันแห้งอยู่ เรียบร้อยไปแล้ว โอ้ย <laughs> ดู YouTube ไม่ทันใจอ่ะ ครับ YouTube มันต้องลงทีหลังอยู่แล้วครับ เพราะว่าผมไลฟ์สดอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะทำไงนะมัน <laughs> ทะเลปิดอ่ะ หลับสบายเลยแดกอิ่มแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ฉีดเลยครับ ไหนรอเขาฉีดกันหมดก่อน แล้วผมก็ฉีดตาม <laughs> ดูว่าใครยังเหลือรอดมั่ง <laughs> อ๋อผมนอนเปเล่นประจำอยู่แล้วครับ บางทีผมก็นู่นน่ะ ในป่านั่นน่ะ <laughs> แทะเพลินหลับแล้วกอดไม้เลย <laughs> เดี๋ยวจะสตาร์ทรถขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะตามอีกก็ไม่รู้เนี่ย บ้านกว้างขวางอ่ะ ก็ เดี๋ยวดูก่อนครับ ถ้าอยู่แล้วสบายใจก็อยู่ครับ อยู่ไม่สบายใจก็ไปอยู่นู่นครับ <laughs> ผมอยู่ที่ไหนก็ได้ครับ แต่อย่าบังคับความรู้สึกผมแค่นั้นก็พอละ งี่เง่าผมไม่ชอบ ครับที่อยู่ได้ครับ ครับใจอยู่ยาก ของเล่นแบบเชือกถักอ่ะ ไม่น่ากลัวเหรอ ครับ ก็รอโอกาสอยู่ครับ เมื่อไหร่ลุงจะลาออกก็ไม่รู้ ผมปวดหัวกับลุงมากเลยเนี่ย อ่า อะไรนะฉีดก็ติดอ่ะอ่าเลื่อนไปแล้ว อ๋อเปล่าครับ โอ้เขียนเล่นไปเรื่อยเปื่อยแล้วครับโอ้ อย่าไปคิดอย่างนั้น อืม อืม เมื่อกี้ใส่เข้า อืม อืม ไอเราก็จะไลฟ์สดไอนี่ก็โทรกันเข้ามาจังเลยโอ้โหทำไมถ้าเป็นอย่างนี้กันไม่รู้คุย กำลังคุยเพลินๆด้วยกันสนุกสนุกเลย อืม อ้วนมันหลับไปแล้ว อืม เปขาดแล้วเนี่ย <laughs> ต้องหาซื้อเปใหม่แล้ว โอ้ย อืม กลับข้างนี้ดีกว่า อ่ะ ไม่ได้ขาตั้งกล้องมาด้วย ดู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  อืม อืม อยู่ไหนเอาแอนไปด้วยเหรอ มันก็ไปได้เท่าที่มันไปได้แหละครับ ไปไม่ได้ก็ตามนั่นแหละ โอเคครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนก็ได้เมื่อกี้ เขาโทรกันเข้ามาแล้วสัญญาณมันไม่ค่อยดีเลยอะ ไม่รู้มีใครอยู่บ้างเนี่ย อ้าว ผมก็จะหลับไปเนี่ยลมมันเย็นพัดเย็น ดูต้นไม้ดิเห็นไหม ดูลมมันพัดดิ เห็นไหม แต้นมันจะไม่หลับได้ไง มีคนดูปะเนี่ยไหนขอคอมเมนต์หน่อยดิ โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนครับ เอาให้หมดเลยแจ้น โอเคครับงั้นแค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวว่ากันใหม่ซ่อมรถต่อกัน